Mavell ผมก็รู้จักมาน่าสองปีได้แล้ว ตั้งก็ก็ได้หลายตัวแล้วครับ ภาพความประทับใจก็ไม่เสียงดังครับรูปทรงก็ทันสมัยครับสวยครับ ยิ่งรุ่นใหม่ตอนนี้ก็ สวยครับ ก็เย็นไว
ก็เท่ากับที่ผมติดตั้งมาเย็นดีนะ ฉ่ำตอนนี้ก็ฉ่ำ แล้วก็ยังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องเสีย ตั้งแต่ติดตั้งมาให้ลูกค้าทีนี้จะเข้าปีที่สองแล้วก็ยังไม่มีปัญหาเรื่องเสียเรื่องอะไรเลย ก็เรื่องราคาก็โอเค แล้วก็เรื่องประสิทธิภาพการทำงานก็โอเคครับผมเสียงลงเสียงดังก็ยังไม่เจอ
การเคลมอะไหล่เร็วครับเร็วครับแบรนด์อื่นก็ไปติดก็มีเคลม แต่ว่าแบรนด์เนี้ยที่ว่าไปติดมายังไม่มีเคลม ใช่ยังยังยังไม่เสียหรือว่าจิ้งจกมันไม่รู้ที่เข้าก็ไม่รู้นะ ส่วนมากจะเคลมพวกจิ้งจกพวกอะไรเงี้ยแต่ถ้าพังเองเนี่ยไม่ค่อยพังครับ มีแต่มดเอยจิ้งจกนี่แหละสำคัญเลยตัว
ดีมากเลยครับ เพราะว่าการที่เราขายแอร์ ที่มาเวลมาให้โอกาสอย่างเงี้ยคือการเคลมของ เวลาเสียขึ้นมาแล้วเรามีรายการว่าเออเราได้พูดเต็มปากเต็มคำกับลูกค้าได้ว่าการ support หลังการขายมันดี ตรงเนี้ยเราช่วยเชียร์ได้อยู่แล้ว
ก็มีประโยชน์พอสมควรครับ ก็คือรู้จักฟังก์ชันใหม่ๆ อย่างเรารู้ไม่จริง วันนี้ก็ได้รู้จริงแล้วครับว่า Mavell สุดยอด